พี่ไก่หมวกเกมอ่ะ เด่นสุดแล้วนะไม่มีใครใส่เหมือนแล้วนะ
แต่มันต่ำไงมันไม่สูง
ต่ำที่หมายความว่าไง
เวลามันยืนพอเข้ามันอ่ะมันไม่มีจุดเด่นที่โผล่ขึ้นมานอกโผล่ขึ้นมาจากหมวก
เกมมันใส่พวงหลีดเลย
ไม่ใส่พวงหลีดยังไม่ทำเลยพวงหลีดอ่ะ
ไปดูหน้าบ้านหลัง
ออกครับเดินเดินออกเดินออก
มาแล้วขอบคุณมาแล้ว
เดินออกเดินออกมาเดินออกมาเดินออกมา แรงไม่ทับไม่ทับนะเก็บแรงแรงก่อน
ในดงล้มเร็วหน่อยดิมองอ่ะ
เกียร์ไว
มองเนี่ยมองอ่ะ
ล้ม
เกียร์ไวๆสูงหน่อยสูงหน่อยสูงหน่อยแรงขึ้นมาสูงหน่อย แรงขึ้นมาสูงหน่อย เดินทับมาเดินทับมาเดินทับมา
แดนทับมาแล้ว
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างเห็นไหมไหนข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ถอยแล้วครับถอยแล้วครับ
มานะวับเราเติมมา
นุถอยกลับมาอย่าไปทับ
ถอยกลับถอยกลับถอยกลับหมดถอยกลับมาถอยกลับมาให้หมดถอยกลับมา เติมเติมเติมข้างหลังครับดันมาข้างหลังให้หมดดันมาดันมาดันมา ดันมาดันมา
มันอยู่โค้งไหน
เย็นใจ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 เย็น
รอ
เพิ่งกี่พี่นุ้ยอย่าเพิ่งกี่
ไหนยืนหน้าสุดไหนยืนหน้าสุด
แต่โซนนี้เล่นดีๆโซนนี้บุกยาก
อย่าพึ่งข้างหลังอย่าพึ่งข้างหลังนะ
เข้าเดี๋ยวกูเว้ยก็ยินใน
พันพยายาม แอโร่ขึ้นด้านข้าง
พี่ข้างหลังดันมาอย่างเงี้ย
โอเคโอเค รอแล้ว
มันจะชนแล้วพี่ข้างหลัง
เยอะเยอะ
ออกออกมาเดิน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 ออกมา
ไหนไหนไหวไหนไหวไหนอย่าล้มไหนอย่าล้มอย่าล้มไหนอย่าล้ม
ไปเดินไปเลยเดินไปเดินทับมันเดินทับมันทับ
แรงขึ้น
เดินผ่านไปเลยเดินผ่านไปหน้าบ้าน ข้างหลังไอ้เพื่อนวิ่งพี่มา
วิ่งยันหลังไว้ยันหลังไว้ยันหลังไว้
มังพุทดันมามังพุทดันหลังมา
เดินมาเดินมาเดินมาเดินออกมาหมดแล้วเกลี้ยงเกลี้ยง
ยันหลังไว้ก่อนนะยันหลังไว้ก่อน
ชนพูดได้นะ
เลยชนเลยแรงขึ้นมา แรงขึ้นมา สายบนไมเฟรนเร็ว
วะ อารมณ์ไหนเนี่ย
มาครับลงล่างมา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  กู ไม่เข้า โอ้ไม่มีมีใครจริง
ค่อยๆดันไปค่อยๆดันไป
ค่อยดันขึ้นมาค่อยดันมา
ไหนมาหน้าเลยไหนมาหน้าเลย
ยืนที่มันตัดลิ้นเหรอวะ
บอกไม่ด่า
กลับครับถอยกลับถอยกลับถอยกลับขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน ขึ้นบนขึ้นบนเคลียร์เตะเคลียร์เตะเห็นเตะเปล่า
ต่อยวืดเป็นต่อยฮันคิวตัวเอง
โอเคโอเคยืนซ้ายบนก่อนยืนซ้ายบนไว้ยืนซ้ายบนไว้มาก่อนกลับมาเข้ามาก่อน
กลับเข้ามาก่อนกลับเข้ามาก่อน
ซ้ายมีไหมซ้ายมีป่ะพร้อม3 2 1ลงล่างลงล่าง ทับเอดีไปทับเอดีไป
จะหนีทำเหี้ยอะไรวะ
นุโยกเลยวีพีด้านหลังมา
เออโยกมาฝั่งซ้ายโยกมาฝั่งซ้ายหมดโยกมาฝั่งซ้ายหมด
เก็บเอดีเร็วเก็บเอดีเร็ว
ยึดซ้ายบนเร็ว
สายบนสายบนมาสายบนสายบนสายบนมองเคลียร์ข้างล่างซ้ายล่างให้หมด
อินฟินิตี้
ไหนขึ้นมาค้ำซ้ายบนไหนขึ้นมาค้ำซ้ายบน
วีพี
ตามแลนตามแลนมาตามแลนมาข้างหลังตามแลนมา
ไอ้เหี้ยโดนอะไรวะ
ต้นปั๊มหน่อยพี่ตัดต้นปั๊ม
เคลียร์เร็ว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  โอ้ยสัตว์เก็บหมัดไอ้เหี้ย
แรงทับแม่งแล้ว
ซ้ายหมดซ้ายหมดซ้ายหมด
เก่งดีเลย
โอเคโอเคมาซ้ายล่างให้หมดครับมาเดินมาซ้ายล่างให้มาซ้ายล่างให้หมดมาซ้ายล่างตรงหกสี่หกสี่หกรวมรวมรวมเลยรวมเลยเร็ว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 
ถ่ายรูปถ่ายรูป
โมเอวีหน่อย
ทับหน้าวับทับหน้าวับมา ทับมาทับพีไปทับพีไป
ครับข้างหลังกันเลย
เลยทับไปเลย
กองหลังถอยแล้วนะกองหลัง
ขวาขวาเลยไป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 ทับไปทับไป ทับไปเลยครับดันเลยดันเลยดันเลยไหลเลยไหล
เร็วมันตั้งตัวไม่ได้ดันเร็วรับไปเลยตัวเดียวสองตัวปล่อยนะ
มองอย่าอาชูเปลืองนะเก็บไว้อาชูสำคัญสำคัญหน่อย
ปิดธงนะปิดธงนะวิ่งไปปิดธงนะ
หน้าบ้านเป็นแสนเลยพี่
APK มา APK มา
เอาแกมา
แนะนำก่อนนะ
ลงล่างนะลงล่างนะลงล่างนะ
เร็ว
ล่างนะลงล่างลงล่าง เร็วลงล่างเร็ว
ชน INC เลยใช่ป่ะ
ชนเลยชนเลย ล่างยืนล่างให้ได้ยืนล่างให้ได้ก่อนยืนล่างให้ได้ก่อนยืนล่างให้ได้ก่อน
แลนทับมันแลนทับมันแลนทับเลยแลนทับเลยแลนทับเลย
ขี่เข้าดง มึงพูดทับเราข้างบน
มึงพูดทับเรามึงพูดทับเรา
ไหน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 ขึ้นบน
ไหนขึ้นบนขึ้นบนไหนขึ้นบนไหนขึ้นบนไหนขึ้นบน
ข้างหลังข้างหลังเธอตามมาในแลนหน่อยก็ได้
เอ็นพี่กี่อยู่ไปเลยรัว
มันมีเสกในดงเนี่ยคอยลบแรงเลย
ๆข้างบนข้างบนไหนตู้มาตู้มาตู้มา สายล่างเรายังได้
ไหนขึ้นบนไหนขึ้นบน แลนหลังตามเลยแลนหลังตามขึ้นมาหน่อยนิดนึงตามขึ้นมานิดนึง
สายบนสายบนได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มาซ้ายมาซ้ายมา
ขึ้นมาอีกซ้าย
สายบน
โอเคโอเค หันแอโร่ให้สุดหันแอโร่ให้สุด
ปาดมาปาดมา
หันแอโร่ตรงนี้ได้
สายบนสายสายเชี่ย เร็วได้อยู่บ้างได้อยู่บ้าง
เขาจะไม่ไหวแล้ว
มองรถปั้มที่เซฟอะครับชวนเขาหน่อยเข้าเกม
สองคิววางสองคิว
เฮียโดนตามตันลึก
โอ้ย
หน้าบ้านไปไปลงหน้าบ้าน
ชนมิกแลนชนมิกแลนชนมิก
เอาวิสาทำเกมไหนหน่อย เกมลงไปเที่ยวตรงกลางให้เยอะเลยตรงไหนมันอ่ะตรงไหนมันระหว่างไหนอ่ะลงเว้ยเยอะเลยเดี๋ยวค่อยดันแรงเข้าไป
ฆ่าไอ้ลบ
ลบหน่อยถ้าลบ
พี่ตับเลย ตับไม่แต่
โรจี้หน่อยไอ้มองขึ้นไปต่อยไอ้ที่มองข้างหลังขึ้นไปต่อยไหนหน่อยหน้าดงอ่ะ
แลนทับแล้วแลนทับแล้ว
เออขึ้นไปต่อยไอ้สองตัวเอง
เดี๋ยวขึ้นไอ้
สายยืนสายไว้ยืนสายไว้ข้างบนข้างบน
ไอ้หันไปข้างบนไอ้หันไปข้างบนไอ้หันไปข้างบน
ข้างบนข้างบนข้างบน
ไอ้หันไปข้างบน
เลยเลย อย่าให้มันตั้งอย่าให้มันตั้ง
ระหว่างแรงจะลงเลยหนักๆเลยไปโดนหนักๆเลย
เติมมาเติมมาไว
ในดงเฮ้ยในดงเก็บไว้
อย่าแรงทักมันเองนะแรงเอง
มองเคลียร์ดงไปมองเคลียร์ดงไป มองเคลียร์ดงไป
ไหนลงให้หน่อย
อันแอโร่มา
เก็บลงก่อน
อันแอโร่มาอันแอโร่เข้ามา
ไอ้ข้างหลังตั้งไว้ตีหลังมัน
เหยียบขวาข้างล่างขยับข้างล่างขยับขวาอย่าเข้ามุมนะเหยียบขวามา เดินตามแรงมาหน่อยเปิดเอฟเฟกต์เล่นมาขยับขวามาขยับไปเรื่อยเกม
หลังมาเร็วเดินเข้าหลังมาเลยหลังมาเลยโอ้ยตายเข้าหลังมา ได้อยู่
เดินตามไปเรื่อยเดินตามไปเรื่อย
ดาเมจมันไม่มีแรงมันไม่มีแรง
ถอยไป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 
มาจากหน้าว้าเข้าว้ามาเลยสู้เลยอย่ายืนสู้แล้ว
เร็วสู้สู้
ไอ้เติมไวๆหน่อย
หายไปเร็ว
เนี่ยไอ้แก่มันไม่มีแรงมึง
มันจะหมดแล้วมันก็จะหมดแล้วมันหมดแล้วเราเยอะ
แล้วเร็วเติมมาเติมมา
ข้างล่างข้างล่างลงทำ damage ลงมาได้รู้สั่งลงมาเลย
ลงเลยลง
บีบลงมาบีบลงมาบีบลงมามันไม่มีแรงมาก
ข้างล่าง
ต้องต่อยไหนต้องต่อยไหนลงก่อนต้องต่อยไหนลงก่อน
เดินลงล่างเดินลงล่าง
ไอ้ตัวให้โดนให้หมดก่อน
โอ้
เขาเหรอ
เดี๋ยวฮันแล้วลบส้นโตแล้วมัน
เลยนะบอกเลยนะพลาดเลยนะ
ไหนขับหน้ามาขับหน้ามาไหน
เลยทำเลยทำเลยทำเลย
แลนตั้งครับแลนตั้ง
ตรงนี้เดี๋ยวแรงเองนะปิดแรง
ไหนเข้าไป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 
ไอ้เราปั๊มคู่นะไม่ได้แลนรับนะเหลือเวทสู้ไหน
ไปตรงก่อนเกณฑ์ตรงก่อน
ลงไม่เทวหนักๆตรงไหนเราลงไม่เทวหนักๆตรงมันไหนเรามายืนตั้ง
ตรงนี้หน่อย
เกมไม่ถึง
ไหนปั๊มนะไหนปั๊มนะไม่ได้ดันเข้าง่ายๆนะ โบซับเกมเลยโบเรื่องทำไรอ่ะในตี้พีอ่ะมีคนไหนเดินซับพิศาจเลย
ในดงหมดแล้วในดงหมดแล้ว
ไหนตายเติมไหนตายเติมซับพิศาจอย่างเดียวตอนนี้
หัน
เวทหน้าวัดด้วย
ขยับเยอะอย่าเพิ่งขยับเยอะ
ขยับเยอะอย่าขยับเยอะอย่าขยับเยอะ
สั่ง damage หน้าวัดสั่ง damage หน้าวัด
เสียยืนตรงนี้ก่อน
เออโบหน้าวัดโบหน้าวัดถอยมาโบหน้าวัดพี่หมด ถอยมาโบหน้าวัด
เกียร์ดงอีกเกียร์ดงไหนดงไหนดงอ่ะ
ต่อยดีไหนตัวต่อยได้ไหมน้องต่อยได้ไหมมีคูดาวอยู่ไหมเออ ต่อยไม่ตาย
เออเกียร์ในดง
ยืนทำไว้ไหนไหนเรามีปั๊มอะไรปั๊มให้หมดไหนโถมไปฝั่ง
แป๊บนึงแป๊บนึงไหนโบหน้าวัดก่อน
ต้องซับเสกเลยซับพิศาจอย่างเดียวเนี่ยในตรงในตีซับที่ให้หมดเลย
เติมหมดยังเติมหมดยัง
ยัง
เติมเข้ามาเติมเข้ามาไหนโบหน้าวัดไปก่อน
เออติดหน้าวัด ดาเมจข้ามไปโซนฝั่ง
ซ้ายหมดถอยมาซ้ายบนถอยมาซ้ายบนถอยขึ้นมาซ้ายบนถอยขึ้นมาซ้ายบน
เคดงเคดงเคดง
ปั๊บ
อยู่
ชนชลาไหนชนชลาเตรียมชนชลาไหนไหนเตรียมชนชลา
เอ็กซันเดอร์วงไหนใครวะใครวงวงวงอะไร
โอ้โดนไอวิทย์พี่เอ้ย
เออสู้ดิเหี้ย
มองไม่ต้องถอยเยอะมันเข้าดงแดงต่อยเลย
เหี้ยไม่มาดีสี่ห้า
เออขยับขึ้นมา
แลนหนีรอดแลนหนีรอดแลนหนีรอด
เหี้ย
เย็ดโอ้ไปไหนไอ้สัตว์ไปไหนวะ
สนุกสนุก
มีวิ่งไหม
ไอ้เฮ้ย
คิวโถมอย่างนี้
ไม่แพ้เลยมีวิ่งด้วย
โอ้ย
โดน3คิวโถมเข้ามาอย่างนี้บีวิ่งไป
หมดแล้วเฮีย5 ทีกลับบ้านเลย
ไปให้เขาไปเล่น
หมดเวลา
ถอยหลังใช่ป่ะ
เจออีกรอบได้ไหม
เดี๋ยวมันต้องรีบขึ้นบ้าน
พี่นุ